รางวัลอย quality award เป็นแรงผลักดันให้กับทีมงานบริษัทวิยาเคปโปรดักต์จำกัดทุกคนค่ะทำให้เห็นว่ารางวัลที่เราได้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดความพยายามที่ผ่านมาของทีมงานของเราทุกคนค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธาน,นีนะครับเรามีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย quality award เป็นรางวัลหนึ่งที่ส่งเสริมผู้ประกอบการในการรับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์มาตรฐานของผู้ประกอบการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ปูม้าธรรมาดามาเป็นปูม้าคอนโดในปัจจุบันเนี่ยค่ะเกิดจากคุณแม่นะคะต้องการให้ปูม้าเนี่ยค่ะมีอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้นโดยที่ยังคงความสดใหม่ก็เลยเกิดกระบวนการที่ชื่อว่าพาสดาร์ปูคอนดโดเนี่ยค่ะถ้าจะลักษณะของมันก็คือมีการจัดเรียงเป็นชั้นลักษณะคล้ายๆค,ค,คอนโดค่ะโดยตรงนี้เนี่ยค่ะเกิดจากความพิถีพิถันในการจัดเรียงเป็นพนักงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีค่ะ บ้านของพี่ที่ภูมมเรี้ยงเนี่ยสงอาชีพประมงแล้วก็ออกจับปูกันนะคะสมัยนั้นก็ทําปูกันประมาณ80%คนคุณที่นี่เนี่ยพอโตขึ้นมาพอที่จะทํางานได้เด็กๆก,ก็เริ่มแก็ปูกันแล้วก็เลยเกิดความชํานาญคิดว่าถ้าเราจะทําอาชีพที่บ้านเกิดของเราเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่มันมีอยู่ในหมู่บ้านนะคะคิดว่าน่าจะทําได้ดี ร่วม10ปีนะคะที่ผ่านมาปูมันน้อยลงเรื่อยๆก็เลยเกิดความคิดอยากจะอนุรักษ์มีความคิดว่าถ้าจับมาเท่าไหร่ก็จะคืนไปให้มากที่สุดก็เลยทําธนาคารปูะคะ่ะ การผลิตสินค้าปูคอนโดนะฮะเริ่มต้นจากเรารับซื้อวัตถุดิบจากเรือประมงโดยตรงเลยนะฮะก็คือว่าเราก็จะเอารถของเราเนี่ยครับเป็นรถขนส่งบรรทุกที่มีถังออกซิเจนอยู่ด้วยเพื่อที่จะให้ปูเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่พอเข้ามาถึงโรงงานเนี่ยเราก็มาทําการคัดแยกขนาดแล้วก็นําเข้าไปสู่กระบวนการนึ่งนะครับการนึ่งปูเนี่ยเราก็จะมีวิธีการพิเศษโดยที่ว่าเราใช้ม้อน,นึ่งในน้ำนะครับไม่ให้ไปสัมผัสน้ําโดยตรงการนึ่งเนี่ยต้องมีอุณหภูมิกับเวลาที่พอเหมาะหลังจากเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นาเขา ทำการแกะแยกชิ้นส่วนต่างๆการแกะที่เราใช้พนักง,งานที่มีฝีมือนะครับแกะออกมาเนี่ยได้เนื้อปูที่สวยงามแล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการตรวจสอบเปลือกปูอีกครั้งหนึ่งเราเรียกว่าห้องแบล็กไลท์นะครับมันจะเป็นไฟสีม่วงนะฮะเมื่อเอาเนื้อปูเข้าไปเนี่ยเปลือกปูเป็นสีขาวมันก็จะสะท้อนออกเป็นแสงที่มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนอกจากนั้นเราก็มาผ่านเครื่องตรวจโลหะนะครับเผื่อว่าบางครั้งมีโอกาสที่จะมีเศษโลหะจากกระบวนการผลิตถ้าเกิดว่ามีตกหล่นลงไปนยครับก็ผ่านเครื่องจับโลหะนี่ก็สามารถตรวจสอบได้ร้อยเปอร์เซ็น หลังจากนั้นเราก็นําเนื้อปูเนี่ยมาจัดเรียงลงกระป๋องนะครับการจัดเรียงลงกระป๋องที่เป็นเนื้อปูคอนโดเนี่ยฮะจะค่อนข้างมีความประณีตมากนะครับเมื่อลูกค้าเปิดมาจะเห็นทุกกระป๋องเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกัน แล้วก็มีการชั่งน้ําหนักร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้น้ําหนักที่ขาดหลังจากนั้นก็ไปผ่านเข้าเครื่องปิดฝาพิมพ์วันที่ผลิตวันหมดอายุจากนั้นก็ไปเข้ากระบวนการพาเชื้อไรเอาคูกระป๋องที่ได้แล้วเนี่ยครับไปต้มในน้าร้อนซึ่งเรามีการควบคุมความร้อนแบบอัตโนมัตินะครับก็จะมีไอ้น้ําเป็นตัวให้ความร้อนแล้วก็ทําการน็อกแช่ในถังน้ําเย็นเสร็จก็นํามาติดฉลากจัดเก็บในห้องเย็นควบคุมอุณหภูมินะครับเนื่องจากเป็นกระบวนการพาเชอร์ไรนะฮะแล้วก็ต้องจัดเก็บอย่างดี นอนนนะะคระางวัลออยล u คุณลิตี้อวอร์ดเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเรามีความมั่นใจยิ่งขึ้นในผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำอาหารเนี่ย ก็จะให้ความสําคัญเกี่ยวกับอยอมากๆนะคะเนื่องจากว่าเป็นมาตรฐานแรกเลยที่เราคํานึงและเราก็คํานึงถึงกระบวนการตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อให้ถูกคุณลักษณะของออยขอให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอ,อาหารนะคะคํานึงถึงมาตรฐานออยเป็นสําคัญมากๆค่ะเพราะตัวนี้ค่ะจะทําให้ผู้บริโภควางใจในการบริโภคสินค้าของเรายิ่งขึ้นค่ะ ผมอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเข้ามาสู่กระบวนการของสำนักงานสาสุขจังหวัดในการที่จะพัฒนาขับเคลื่อนองคอ์กรให้มีการรับรองว่าเราผ่านรางวัลอย Quality Award กิจกรรมของ Social Enterprise ต่างๆมันจะกลับมาในธุรกิจของท่านและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราจะได้มีตัวเลือกสำหรับการบริโภคสิ่งที่มีความปลอดภยัยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ